อ่าสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับครูตาลอีกแล้วกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการลบ ทีนี้ก่อนจะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการลบเนี่ยเรามาทบทวนโจทย์ปัญหาการบวกก่อนนะคะ โจทย์ปัญหาการบวกครูตาลเคยสอนแล้วว่ามันจะมีอยู่สองส่วนคือสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอก โจทย์จะบอกมาสองอย่างแล้วสองอย่างเนี่ยต้องเอามาทำอะไรกัน ถ้าสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยของจะมีมากขึ้น เราก็เอามาบวกใช่ไหมคะอ่าทีนี้เรามาดูเรื่องการลบบ้าง โจทย์ลักษณะไหนที่จะเป็นการลบ การลบเนี่ยมันอาจจะมีซับซ้อนมากกว่าการบวกนิดนึงนะคะ ถ้าเด็กๆดูโจทย์ปั๊บแล้วนึกภาพ นึกภาพ นึกภาพ มันจะง่ายต่อการคำนวณมากเลยว่าข้อนี้ต้องเอามาทำอะไรกัน อ่ะ ลองดูตัวอย่างที่หนึ่ง แม่มีปลาแปดตัว กินไปสองตัว แม่เหลือปลากี่ตัว โจทย์ถามว่าไงคะ โจทย์ถามคือสีแดง แม่เหลือปลากี่ตัว โจทย์บอกคือสีเขียว บอกมากี่อย่างลูก บอกมาสองอย่างคือ แม่มีปลาแปดตัว กินไปสองตัว ถ้าใครไม่รู้ว่าทำยังไง ลองวาดภาพดู อุ๊ย ผิดอีกแล้ว <laughs> แม่มีปลาแปดตัว กินไปสองตัว เหลือปลากี่ตัวลูก เออ ปลามันจะเหลือมากขึ้นหรือน้อยลง น้อยลง ดังนั้น ประโยคสัญลักษณ์คือ แปดลบสองเท่ากับสี่เหลี่ยม แปดลบสองเหลือเท่าไหร่คะ เอานิ้วขึ้นมาแปดนิ้ว หักออกไปสองนิ้ว เหลือหก แต่ถ้าใครใช้วิธีการนับต่อทำยังไงลูก นับจากสองไปหาแปด สองแล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เหลือหกเท่ากัน ตอบหกใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาตอบ เราต้องตอบจากสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามว่าแม่เหลือปลากี่ตัว ก็ต้องตอบว่าแม่เหลือปลาหกตัวนะคะ เหลือ เหลือ เหลือสระอือค่ะ คุณตาลเขียนผิด อ่า แม่เหลือปลาหกตัว ดูตัวอย่างต่อไป พี่มีเงินเก้าบาท น้องมีเงินห้าบาท พี่มีเงินมากกว่าน้องกี่บาท เด็กๆมักจะงงโจทย์ลักษณะนี้ จำไว้เลยว่าถ้าเจอโจทย์ลักษณะนี้ให้วาดภาพ วาดรูปเงินไม่เป็นวาดกลมๆก็ได้ วาดสี่เหลี่ยมก็ได้ วาดยังไงก็ได้นะคะ เราใช้วิธีการเปรียบเทียบ ลองดูตัวอย่างของครูตาล วาดเงินของพี่ก่อน พี่มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็วาดเงินของน้องโดยให้เหรียญแรกตรงกันเหรียญที่สองตรงกันเหรียญที่สามตรงกันเหรียญที่สี่ตรงกันเหรียญที่ห้าตรงกัน ของใครเกินไป ของพี่ใช่ไหมคะแสดงว่าพี่เป็นไงกว่าน้องมากกว่า มากกว่าเท่าไหร่ก็ดูส่วนที่มันเป็นไงคะ ส่วนที่มันเกินอ่ะ ส่วนที่เท่ากันคือสี่เหลี่ยมสีแดงๆ ที่พี่กับน้องเท่ากัน ของพี่มีเกินอยู่กี่เหรียญ หนึ่ง สอง สาม สี่เกินอยู่สี่เหรียญแสดงว่าพี่มีมากกว่าน้องเท่าไหร่ อ่าอ่ะมาดูประโยคสัญลักษณ์ เอาของพี่ขึ้นก่อนใช่ไหมคะเป็นเก้าลบห้าเท่ากับสี่เหลี่ยม เมื่อกี้ตอบเท่าไหร่นะเกินอยู่สี่เหลี่ยมใช่ไหมเออแต่ถ้าใครคิดในใจออกไม่ต้องวาดรูปก็ได้ก็ให้เอาเก้ามาลบห้าเอานิ้วขึ้นมาเก้านิ้ว เอาออกไปห้าเหลือสี่ หรือใครใช้วิธีการนับต่อก็ได้นับจากห้าไปหาเก้า ห้าแล้วหก เจ็ด แปด เก้าคำตอบคือสี่เหมือนกัน ทีนี้เวลาตอบโจทย์ถามว่าพี่มีเงินมากกว่าน้องกี่บาท ก็ต้องตอบว่าพี่มีเงินมากกว่าน้องสี่บาท ง่ายใช่ไหมคะวิธีนี้เนี่ยถ้าเราโตขึ้นนะเขาจะมีภาษาอังกฤษเรียกนะคะ นักเรียนจำพูดไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ครูตันบอกไว้ก่อนวิธีนี้เรียกว่าวิธี bar model อ่าคือการเทียบกันใช้ bar model นะคะต่อไปดูตัวอย่างที่สาม อันนี้ก็เด็กๆอาจจะนึกภาพไม่ค่อยออกวาดภาพแล้วจะคิดได้ ในโหลมีลูกแก้วหกลูก เป็นลูกแก้วสีเขียวสองลูก เป็นลูกแก้วสีแดงกี่ลูกที่เหลือจะเป็นลูกแก้วสีแดงหมดเลยแต่ครูตันเขียนโจทย์สั้นๆนะคะคือในโหลเนี่ยมีลูกแก้วสองสีเป็นสีเขียวกับสีแดงรวมกันหกลูก เป็นสีเขียวไปแล้วสองลูก จะเหลือสีแดงกี่ลูกโอ้ยทำไงดีหนูนึกภาพไม่ออกวาดภาพสิคะ ขวดโหล หนึ่งใบ มีลูกแก้วทั้งหมดหกลูกตอนนี้ยังไม่รู้เลยอะไรเป็นสีอะไรอ่าหกลูกโจทย์บอกว่าเป็นลูกแก้วสีเขียวสองลูก เป็นสีเขียวซะสอง ที่เหลือคือสี แดงแสดงว่าที่เหลือเป็นสีแดงกี่ลูกคะ อ่าสี่ลูกเห็นไหมพอเราวาดภาพแล้วง่ายมาก ประโยคสัญลักษณ์ก็เอามาจากสิ่งที่โจทย์ถาม หกลบสองเท่ากับสี่เหลี่ยม อ่า หกลบสองเหลือเท่าไหร่ เหลือสี่โจทย์ถามว่าเป็นลูกแก้วสีแดงกี่ลูกเราก็ตอบว่าเป็นลูกแก้วสีแดงสี่ลูกง่ายใช่ไหมคะใครมีศิลปะในการวาดรูปวาดไปเลยกระดาษทดเลขเยอะๆวาดได้เลยเดี๋ยวเราจะเก่งเองเรียกว่าใช้จินตนาการ อ่ะทีนี้เมื่อเข้าใจแล้วนะคะเรามาดูภารกิจของเราวันนี้กัน ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า นะคะ พยายามทำด้วยตัวเองนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบ มีทั้งหมด แปด ข้อ สอง หน้านะคะ เสร็จแล้วส่งมาในกลุ่ม Open Chat ของครูตาลเหมือนเดิม พยายามทำด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ส่งมา ให้เวลาทำ หนึ่งวัน เพราะพรุ่งนี้ต้องมีเรื่องต่อไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย